สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Small Health Tips Podcast ที่จะนำเสนอเคล็ดลับสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงภัยเงียบอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้าม นั่นคือเรื่องของไขมันในเลือดสูง และไขมันอุดตันหลอดเลือดครับ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องของคนอ้วนเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว ไขมันเหล่านี้สามารถสะสมอยู่ในร่างกายของเราได้โดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปทำความเข้าใจไขมันในเลือดแบบง่าย ๆ ว่ามันคืออะไร มีกี่ชนิด และทำไมมันถึงกลายเป็นตัวร้ายที่ค่อยๆ อุดตันเส้นทางเดินชีวิตของเราไปทีละน้อยครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ร่างกายของเรามีระบบการขนส่งที่ยอดเยี่ยม นั่นคือกระแสเลือดที่นำสารอาหารต่างๆ ไปหล่อเลี้ยงทุกเซลล์ในร่างกาย และในกระแสเลือดนี้เองก็จะมีไขมันชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลอยู่ด้วยครับ คอเลสเตอรอลไม่ใช่ตัวร้ายเสมอไปนะครับ ที่จริงแล้วร่างกายเราต้องการมันเพื่อสร้างเซลล์และฮอร์โมนต่างๆ ให้ทำงานได้ตามปกติครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ชนิดของคอเลสเตอรอลและปริมาณที่มากเกินไปครับ คอเลสเตอรอลมีอยู่ 2 ชนิดหลักๆ ครับ LDL ไขมันไม่ดี เปรียบเสมือนขยะครับ ไขมันชนิดนี้มีหน้าที่นำไขมันจากตับไปสู่เซลล์ทั่วร่างกาย แต่ถ้ามีมากเกินไป มันก็จะเริ่มเกาะตัวกันเป็นคราบ และไปสะสมตามผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเริ่มตีบตันครับ ส่วน HDL ไขมันดีเปรียบเสมือนพนักงานทำความสะอาดครับ ไขมันชนิดนี้มีหน้าที่เก็บกวาดไขมันส่วนเกินที่ติดอยู่ตามผนังหลอดเลือด และนำกลับไปที่ตับเพื่อขับออกไปจากร่างกายครับ ในร่างกายที่สมดุลจะมีปริมาณไขมันดี HDL ที่เพียงพอที่จะกำจัดไขมันไม่ดี LDL ได้ครับ แต่ปัญหามันจะเริ่มขึ้น เมื่อเรามีปริมาณไขมันไม่ดี LDL ที่มากเกินไป และมีไขมันดี HDL ที่น้อยเกินไปครับ เมื่อไขมันไม่ดีมีปริมาณมาก มันก็จะเริ่มเกาะตัวกันเป็นคราบหนาๆที่เรียกว่าคราบพลาค และไปสะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือด คล้ายกับมีตะกอนเข้าไปอุดท่อประปาที่บ้านครับ เมื่อเวลาผ่านไป คราบเหล่านี้ก็จะยิ่งสะสมมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เส้นทางที่เลือดไหลผ่านแคบลงเรื่อยๆ เมื่อหลอดเลือดแคบลง สิ่งที่ตามมาก็คือ หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดให้ผ่านไปได้ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นด้วยครับ และที่อันตรายที่สุดก็คือ หากคราบพลักนี้แตกออก หรืออุดตันหลอดเลือดอย่างสมบูรณ์ก็จะทำให้เลือดไม่สามารถไหลผ่านไปได้ และนำไปสู่ภาวะร้ายแรงอย่างโรคหัวใจขาดเลือด หรือโรคหลอดเลือดสมองตามมาได้เลยครับ แล้วอะไรที่ทำให้ระบบนี้ทำงานผิดปกติ สาเหตุหลักๆ มาจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราครับ อาหาร การกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงเป็นประจำ เช่นของทอด ของมัน เนื้อสัตว์ติดมัน และอาหารแปรรูป จะทำให้ระดับไขมันไม่ดี LDL ในร่างกายสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ การไม่ออกกำลังกาย การไม่ออกกำลังกายจะทำให้ระดับไขมันดี HDL ในร่างกายลดลง และยังทำให้ระบบการเผาผลาญไขมันทำงานได้ไม่เท่าที่ควรอีกครับ ปัจจัยอื่น ๆ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเช่น การสูบบุหรี่ที่ทำลายผนังหลอดเลือด หรือพันธุกรรมที่ทำให้บางคนมีแนวโน้มที่ระดับไขมันจะสูงกว่าคนทั่วไปครับ แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันครับ อย่างแรกเลยก็คือการควบคุมอาหารครับ ให้เน้นกินอาหารที่มีใยอาหารสูงเช่น ผัก ผลไม้ และธัญพืชไม่ขัดสี เพื่อช่วยดักจับไขมันในลำไส้ และหันมากินไขมันดีจากปลาทะเลน้ำลึก ถั่ว หรืออะโวคาโด แทนการกินไขมันไม่ดีจากของทอดหรือของมันครับ อย่างที่ 2 คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ เพียงแค่เดินเร็ววันละ 30 นาที ก็สามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดี HDL และลดระดับไขมันไม่ดี LDL ในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ และสุดท้ายคือการตรวจสุขภาพครับ การไปตรวจวัดระดับไขมันในเลือดเป็นประจำ จะช่วยให้คุณรู้ตัวก่อนว่ามีภาวะไขมันสูงหรือไม่ และสามารถเริ่มดูแลตัวเองได้ทันท่วงทีครับ สรุปแล้วนะครับ ไขมันในเลือดสูงเป็นภัยเงียบที่ค่อยๆ อุดตันเส้นทางชีวิตของเรา แต่ด้วยความรู้และการดูแลตัวเองที่ถูกต้อง เราก็สามารถเป็นผู้ควบคุมสุขภาพของเราได้ครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Small Health Tips ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ